ช่วงบ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า ศรัทธาการ์เด้นเพลส บ้านหทัยรัก
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับวันนี้ก็ ทางมูลนิธิมูลนิธิศรัทธาชนร่วมกับมัสยิดยาแมอำเภอยี่งอเทศบาลตำบลยี่งออำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสนะครับ วันนี้ได้มาเยี่ยมครอบครัวเด็กกำพร้า ครอบครัวหนึ่งนะครับใน เขตเทศบาลตำบลยี่งอนะครับ เป็นครอบครัวของ ครอบครัวเยะมูเร็งนะครับซึ่ง มี ลูกนะครับซึ่งเป็นเด็กกำพร้าที่นี่นะครับ บ้านเลขที่ที่ที่นี่ก็คือเป็นบ้านเลขที่สี่สิบ หมู่เจ็ดตำบลยี่งออำเภอยี่งอยี่งอจังหวัดนราธิวาสนะครับ
ข้าพเจ้าชื่อนางมณีพรเยะมูเร็ง ชื่อที่บ้านเขาเรียกว่ากะมอชื่อมอฮาสมอ มีลูกสองคน คนโตก็อายุยี่สิบแล้วคนคนที่สองอายุสิบเอ็ดปี
เอ่อ สามีของกะเนี่ย เอ่อเสียชีวิตนานหรือยังครับ
เสียชีวิตเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ครับ
วันที่ยี่สิบหกกันยาสี่แปด
ครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้มีลูกทั้งหมดสองคนนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือน้องคนนี้ชื่ออะไรครับ
เด็กหญิงไซลาแซะนงค่ะ
อ๋อ คือเรียนอยู่ปไหนนะครับ
ปหกค่ะ
ปหกโรงเรียน
บ้านยี่งอค่ะ
อ๋อโรงเรียนบ้านยี่งอนะครับ เอ่อตอนนี้ไม่ทราบว่าทำอาชีพอะไร ทางกะมอทำอะไร
กับเมื่อเมื่อก่อนตอนที่สามีเสียชีวิตก็ทางอำเภอได้ให้ทำงานเยียวยา สี่พันห้าร้อย ก็ทำงานได้หกปีทางอำเภอ มาปีห้าหกปีห้าหกทางอำเภอเขาไม่ให้ทำแล้วเพราะว่าสามีหนู อ่าไม่ใช่เป็นเรื่องสถานการณ์เขาว่าเป็นเรื่องคดีส่วนตัวเลยไม่ให้ทำงานปีนี้ก็ไม่ได้ทำงาน ทำงานมาหกปีแล้ว
แล้วตอนนี้รายได้หลักจากครอบครัวและปัจจุบันตอนนี้เนี่ย รายได้มีรายได้จากไหนบ้าง
ก็ ก็ทำงานทั่วไปเลี้ยงบางทีก็มีเอ่อเขาเอามาเลี้ยงเด็กเล็กๆมาช่วยเลี้ยงค่ะ
อ๋อ รับเลี้ยงเด็ก อืม
บางทีว่างๆก็ขายขนมอยู่หน้าบ้านค่ะ
ครับ
อืม
ลำบากไหมคิดว่าครอบครัวเราตอนนี้เป็น
คือลำบากมากๆเลยค่ะ
ครับลำบากมากนะ
อ่า
เอ่อ หนี้สินมีไหมฮะหนี้สิน
หนี้สินมีค่ะสามีทำเอาไว้ ต้องต้องมาจ่าย
ก็ ก็ตอนนี้ก็ตอน
สามีกู้ธนาคาร
ตอนนี้ก็ต้อง จ่ายจ่ายหนี้อยู่
ค่ะ
ทำเงินรายได้ที่ได้มาจากการ ทำงานเล็กๆน้อยๆรับจ้างเลี้ยงเด็กขายขนมอะไรต่างๆก็ใช้หนี้
ค่ะ
ก็ ลำบากพอสมควรนะ
ค่ะ
จำนวนจำนวน
เออจำนวนเยอะไหมจำนวนหนี้
นี่เอ่อเดือนละพันบาท
เดือนละพัน
ทั้งหมด
อีกกี่ปีถึงจะหมด
อีกอีกสามหมื่นค่ะ
อีกสามหมื่นนะ
ยังมีอีกสามหมื่น
คิดว่าเอ่อถ้าอยากจะบอก เอ่อผู้ชมทางบ้านเนี่ยอยากจะบอกว่าความต้องการเร่งด่วนของเราครอบครัวของเราเนี่ยต้องการอะไรมากที่สุดตอนนี้ คิดว่าอะไรที่เป็นความต้องการที่เป็นความต้องการมากที่สุด
อยากอยากมีงานทำค่ะ
งานทำเนาะ
ค่ะ เพราะว่างานบางทีงานหนักๆเราก็ทำไม่ได้เพราะว่ามีโรคประจำตัวอยู่หอบหืดลูกสาวก็
อืม อืม
มีโรคเหมือนกันหอบหืดเหมือนกัน คือทำได้ทำแบบของที่เบาๆทำได้
ก็ วันนี้ทาง ยาตีมทีวีนะครับร่วมกับ ทางพี่น้อง ผู้บริจาคนะครับได้มาเยี่ยมบ้านกะโมะ ก็สิ่งต่างๆที่ได้พูดพูดมานะได้ได้ได้บอกกล่าวกับผู้ชมทางบ้านก็เดี๋ยว เราก็อาจจะเป็นสื่อนะเป็นสื่อกลางให้กับ ให้กับคนผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับอินชาอัลลอฮ์ก็คงจะต้องขอดุอานะครับนะแล้วก็หลังจากนี้ก็คงจะมีการมาเยี่ยมกัน
ค่ะ
เรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีตอนนี้มีข้าวสาร อาหารแห้งนะ น้ำมันน้ำปลาข้าวสารแล้วก็
มี
มีเงินนะมีเงิน
หนึ่งพันห้าแล้วมีสกาต
อ่า
เรื่องเวลาเขาลำบาก
มีเงินพันห้าร้อยบาทในการสนับสนุนมอบเลยครับ
แบ่งออก
ครับ นะครับประมาณเดี๋ยวก็มกล่าวขอบคุณ ทางผู้
ทุกท่านที่มีจิตศรัทธาที่ช่วยเหลือบริจาค ให้กับลูกสาว
ครับ
ค่ะขอขอขอบคุณมากๆ
ความลำบากของผู้เป็นแม่ที่ต้องส่งเสียให้ลูกกำพร้าทั้งสองคนได้มีอนาคตทางการศึกษาที่ดี มีหน้าที่การงานที่ดี สร้างกำลังใจให้กับผู้เป็นแม่ ให้ต้องเดินหน้าต่อสู้ต่อไปจนกว่าจะหมดลมหายใจ ท่านผู้ชมสามารถช่วยเหลือครอบครัวกำพร้าและครอบครัวยากจนเหล่านี้ได้ โดยติดต่อผ่านมูลนิธิศรัทธาชน หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง เก้าสามสี่ สามสี่เก้าห้า ศูนย์สอง เก้าสามสี่ สามสี่เก้าห้า หมายเลขโทรศัพท์สายด่วนศรัทธาชน ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าสามศูนย์ แปดเจ็ดหนึ่งสาม ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าสามศูนย์ แปดเจ็ดหนึ่งสาม